สีสี มื้อนี้แม่นมื้อดี มื้อดีถีอมุตตโชค โตกใบนี้แม่นโตกไม้จันทน์ ขันอันนี้แม่นขันมหาราช จากปราสาทอินทาป่อนลงมาให้หมู่เจ้า ให้ผู้เฒ่าแต่งพาขวัญ สีองค์อ้วนอ่อนน้อย สองแก้มจ้อยนั่งเฮียงกัน มีทั้งขันเบญจมาศงามองอาจต่อมาลา ผู้ใดมาพบพ้องามกระดอ คนเห็นตั้งแต่เว็นฮอดรุ่งเช้า สองหน่อเหง้าพญาแถนแต่เมืองแมนปั่นปอนมาอยู่บ่อนเคหา มาอยู่ชายคาฮ่วมห้อง เฮ็ดถูกต้องตามตำรา อาคัจฉาหิ ชยตุภวัง ชยมังคลา ดิเรกเตโช ล้ำเลิศสุดประเสริฐเหลือหลาย เห็นเดือนหงายเจ้าอย่าได้ด่วน อย่าจิตอย่าป่วนไปไกล อย่าไปไส ให้อยู่ห้องอยู่ฮ่วมน้องสัมพันธ์ อยู่ร่วมกันฮักห่อเป็นดังลูกพ่อแม่เดียวกัน เมืองสวรรค์ปั่นปอนตั้งแต่ก่อนชาติหนหลัง ตามมายังมนุษย์โลกจังเป็นโชคแต่บุพเพ อตีเตกาเล อติชานาติ ตั้งแต่กี้เคยฮ่วมกันมา ดวงชะตาจังถูกต้องจังได้มาฮ่วมห้องเตียงนอน ให้เจ้าอยู่เป็นคู่ซ้อนล้อนซ้อนล้อนทุกค่ำเช้า ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นหิมวันป่าใหญ่ ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นไพนาพนามาศ ขวัญเจ้าไปเห็นปราสาทหมื่นห้องทองเหลื่อมสง่าสี เห็นนารีแย้มแนมนำเขาก็ให้ต้าว ขวัญเจ้าสาวเห็นบ่าวน้อยชายสู้ให้ต้าวมา ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไปเที่ยวค้าแดนไกลประเทศต่าง ขวัญเจ้าย่างข้ามน้ำทะเลกว้างยานไกล ไกลมาสามื้อนี้วันนี้ ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไปทางกำตอนเหนือ หาเที่ยวไปคนเดียวเลาะเล่นอิดแล้วให้ต้าวมา ขวัญเจ้าพาสาวเล่นวารีลงอาบล้างสวยแล้ว ขวัญเจ้าให้ต้าวมา ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไปทางกำหงสามาละแมง ขวัญจอมแพงไปอยู่พุ้นโตเจ้าให้ดุงมา เมืองลังกาทางพุ้นกลางนาทีปากอ่าว เห็นสาวงามอย่าสิเว้าเด้อเจ้าอย่าสิหลง เมืองหงสาอยู่ย่อนย่อน นครลุงอยู่ปูปู เมืองเชียงตุงอยู่ส่งส่ง โคงกันให้ด่วนมา ว่ามาเด้อขวัญเอ้ ย ขวัญเจ้าเคยไปเล่นแดนแก้วแมวกะเลียง อย่าฟังเสียงถูกเอิ้นให้เมินหน้าต่าวมา ขวัญเจ้าไปหาแก้วน้ำแก้วทางไซงอน ให้เจ้ากับต่าวย้อนมาซ่อนอยู่เคียง ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นพนมเปญเขมรตำ พระตะบองฝ่ายกำ ทางปุ้นบ่อนส้ม ทะคอนทมเขมรปุ้นสาวงามเสียมราฐ ชมปราสาทนครวัดอย่าได้ช้ามาถอนอย่าอยู่นาน ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าเลยไปพุ้นภูซุนสัตนาคหลวงพระบาง ให้ย่างย้ายกายกำให้ลำมา ขวัญหูขวัญตาพร้อมเกศาแขนคอทั้งขนคอไหล่ท้องให้มาห้องแห่งเฮา ขวัญเล่าคิงตนตัวด้วย ขวัญมวยผมขาแข็ง ขวัญคำแพงลูกแก้วฟังแล้วให้ต่าวมา ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าอย่าได้เมามัวซา ให้มาหานางนาฏ มาปราสาทใหญ่กว้างสองเฒ่าอยู่คอย เอทะตาตาปิยะปุตตกา คันขวัญมาถึงแล้วเฮือนซานบ้านซอง ให้เจ้านอนอยู่ห้องสบายเมื่อยาคะนิง ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย โพยภัยหายอันตรายมา อย่ามาเบียด อย่าให้ความเดือดร้อนมาใกล้ให้ห่างหนี ขอให้มีสุขล้นอนันตัง ตื้อติ้วหิวหอดหาย ให้หายเสี้ยงอย่ามี สมบัติล้นอนันตังมูลมาก จะได้ทุกข์ยากหายหลาย ล้นสิ่งของ ให้เนืองนองคือน้ำไหลมาอนันต์เนก ให้เป็นเอกลื่นล้นคนย่องทั่วไต คิดสิ่งใดให้เจ้าได้สมดังมโนหมาย ทั้งเงินคำมีหลายโกฏิกือกองล้าน ให้กินทานเหลือล้น อานิสงส์นำส่งตามประสงค์คิดไว้ มโนแม่งดังพระทัย ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย คันนอนตื่นให้เจ้าเห็นเงินเต็มพา คันเจ้าหลับตาให้เจ้าฝันเห็นหน่วยแก้ว ให้เจ้าคลาดแคล้วจากมลทิน มีของกินเหลือหลาก ลูกหลานมากมาโฮม เสียงทมๆ ขี้คืน ให้ล้นลื่นคนทั้งปวง อย่าขัดขวางโชคลาภ มีคนกราบวันทา ให้มีไฮ่แสนวา ให้มีนาพันไฮ่ มีทั้งไก่และหมูหมา มหิสาโคนา คือว่างัวควายและช้างม้า มีข้อยข้าพ่อพันธุ์ มาโฮมกันสู้ซอย มีคนซอยญาติกา มีคนมาเห็นแห่ ให้เจ้าสุขงามแก่ มีกินทาน มีสมภารแก่กล้า ให้มีคนต่างหน้าเข้ามาชม เสียงทมๆ คนยกย่อง มีพี่น้องเหลือหลาย กินทานไปได้บุญมาก มีหลายหลากบุญนำฝูง กำยามาสู่ให้ได้หมู่เป็นเศรษฐี ให้เจ้ามีแสนสิ่ง ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญเจ้ามาโฮมอยู่ อย่าปาหมู่ไล่หนี ขวัญเจ้าจงมีสุขอาจ อยู่ปราสาทหลังสูง มีคนจูงในทางเลิศ แสนประเสริฐทั้งลูกหลาน ให้เจ้ามีเฮือนซานหลังใหญ่ ให้มีไพร่พลแสน ดังเมืองแมนทิพย์อาจ มีอำนาจดังพญาราชสีห์ มีเสียงดีดังนกการะเวก ให้เป็นเอกในเมืองคน อย่าได้จนอึดอยากทุกสิ่งมากเหลือตา มีเสนาเห็นแห่ให้ลื่นพ่อลื่นแม่เงินคำ ทั้งศีลธรรมล้ำเลิศแสนประเสริฐสุขสันต์ มานำกันกุศลเก่า ทั้งพงเผ่าวงศ์วาน ทั้งกินทานอย่าได้ขาด ทั้งตักบาตรและจังหัน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันตุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง มังสังเนื้อสังขารอย่าได้เหี่ยว คนเหลียวเห็นเป็นหน่วยแก้ว เห็นแล้วส่องนำ ทั้งกรรมนั้นโทสาอย่ามีโทษ ความโกรธนั้นหายสิ้นปินหนี อย่าได้มีมาต้องสนองนำกำไร เฮ็ดอันใด ค้าอันใดก็ให้ได้สมแมงปรารถนา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะ ขอจงเป็นสุขเป็นสุขทุกทิพาราตรีเทอญ สาธุ